6:56 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ราคาน้ำมันกับทองในตลาดโลกเป็นยังไงดูสักนิดหนึ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมาเอาน้ำมันก่อนไหมคะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยค่ะหลังจากที่วันก่อนหน้าปรับลดไปถึง
ได้เลย
3% นะคะสหรัฐจะคว่ำบาตรน้ำมันจากเวเนซุเอลาต่อไปค่ะเนื่องจากเวเนซุเอลาไม่สามารถจัดการการเลือกตั้งได้ตามที่บอกอันนี้ปัจจัยที่ 1 ปัจจัยที่ 2 สถานการณ์ในตะวันออกกลางดูเหมือนจะไม่ลุกลามมากขึ้นนะคะน้ำมันดิบเบาตลาดในเม็กซ์ก็เลยขึ้นแค่เล็กน้อยขึ้น4เซนต์ค่ะเบรนท์ลอนดอนเนี่ยปรับลดลงนะคะลง18เซนต์น้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์ก็ปรับลดลง21เซนต์
ซึ่ง ลอนดอนเนี่ยเป็นราคาต่ำสุดในรอบ3สัปดาห์
ค่ะ
ตั้งแต่27มีนาคมนะบ้านเราเป็นราคาต่ำสุดในรอบ3สัปดาห์บ้างไหม สิงคโปร์เมื่อคืนนี้เอาเมื่อวานนี้เป็นยังไง
ปรับลดลง21เซนต์ค่ะ
บ้านเรามีประกาศอะไรไหม
ยังไม่มีนะคะ
ยังไม่มีเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะ อ่ะท่านผู้ชม ขณะที่บ้านเราไม่มีแต่เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีไม่มีการเสนอต่ออายุภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลครับท่านผู้ชม ซึ่งจะสิ้นสุดมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลิตรละ1 บาทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นั่นก็หมายถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้เป็นต้นมาเที่ยงคืน
ค่ะ
ไม่ลดภาษีให้1 บาทแล้ว หมดอายุครับท่านผู้ชม19 เมษายนใช่ไหมเอ๊ะหรือวันนี้วันสุดท้าย เอาละไม่ต่างกันเท่าไหร่ ก็เป็นนั้นว่าเมื่อวานนี้นักข่าวถามนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ถึงแนวทางการดูแลราคาน้ำมันโดยคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีบอกมอบหมายให้ท่านรองนายกพีรพันธ์รัฐมนตรีพลังงาน
ไปหาแนวทางดูแลเรื่องนี้ค่ะ
ขณะที่ในเวลาต่อมาได้ทราบจากเลขาธิการคณะรัฐมนตรีณัฐจารีอนันตศิลป์ว่าที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้
กระทรวงการคลังไม่ได้เสนอวาระการขอต่ออายุลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงแต่อย่างใดนะคะ
พอไม่ต่ออายุไม่เสนอครม.เป็นอันจบ ท่านผู้ชม หมดเวลาหมดอายุ และสิ่งที่ต้องตามกันต่อก็คือในส่วนของสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจะทำยังไงต่อล่าสุดครับท่านผู้ชมฮะ มีรายงานว่าสกนช.สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เห็นว่า เพื่อไม่ให้มาตรการภาษีน้ำมันดีเซลที่สิ้นสุดลง กระทบต่อราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลมากนัก จึงจะเสนอต่อคณะกรรมการกองบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เอาเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาช่วยดูแลต่อก่อน เพื่อไม่ให้กระทบกับค่าครองชีพประชาชนมากเกินไปและไม่ให้ราคาเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไป โดยจะพิจารณา เพิ่มอัตราการอุดหนุนหรือลดการชดเชยนั่นเอง
แล้วแต่ช่วงเวลาและจังหวะที่เหมาะสม
และท่านผู้ชม การประชุมกบน.จะเกิดขึ้นในวันนี้
วันนี้ค่ะ 19 เมษายน
เขาเสนอ3ทางเลือกเป็น3มาตรการท่านผู้ชม
ค่ะ
มาตรการที่1เมื่อกระทรวงการคลังไม่ต่ออายุลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลให้ ขึ้นไปเลยบาทหนึ่ง เอาเท่าที่กระทรวงการคลังไม่ลดให้เลย
ค่ะเท่ากับการหายไปของการยกเลิกการลดภาษีอะค่ะ
ขึ้นไปเลยบาทหนึ่งถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ปัญหาในขณะนี้ก็คือกองทุนน้ำมัน ไม่มีเงินเหลือที่จะมาช่วยเหลือแล้ว ไม่มีเงินเหลือจะช่วยอุดหนุน
ก็เลยอาจจะต้องปรับขึ้นไปเลย1 บาทต่อลิตรนะคะ
เท่ากับ
เท่ากับการหายไปของการยกเลิกลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลของกระทรวงการคลัง
ถ้าเลือกสูตรนี้ก็จะประกาศเย็นวันนี้เลย
ใช่ค่ะราคาขายปลีกดีเซลจากปัจจุบัน30 บาท 44 สตางค์ก็จะขึ้นบาทหนึ่งเลยเป็น31 บาท 44 สตางค์ต่อลิตร
option ที่2
option ที่ 2 กองทุนน้ำมันยังมีความต้องการจะช่วยเหลือประชาชนอยู่หลังจากที่มาตรการภาษีไม่มีแล้วแต่อาจจะเสนอให้ขึ้นดีเซลแค่50 สตางค์ต่อลิตร
ไปอีกระยะหนึ่งแล้วค่อยไปอีกดอกหนึ่ง
อีก 50 สตางค์ค่ะ
ในระยะต่อไป ท่านผู้ชม อันนี้ ไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าจะช่วยเหลือไปได้นานเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าเงินกองทุนน้ำมันที่กู้มาก่อนหน้านี้มันใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ถามว่ายังไง กองทุนน้ำมันได้กู้เงินกันมาจากสถาบันการเงินก่อนหน้านี้แล้ว100,000 ล้าน ใช้ในการอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลจากกรอบวงเงินที่ครม.อนุมัติให้เนี่ย150,000 ล้าน สาเหตุที่กู้มาแค่แสนล้านเพราะประเมินว่าน่าจะรับมือกับราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลได้และตอนนี้ วงเงินอีก 50,000 ล้านที่ครม.เคยอนุมัติกรอบไม่สามารถกู้ได้แล้ว
เพราะว่ากรอบการอนุมัติกู้เงินกำหนดว่าต้องกู้ให้แล้วเสร็จเต็มวงเงินเนี่ยภายในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ท่านผู้ชมสถานะกองทุนน้ำมันล่าสุดติดลบ 103,620 ล้าน ทะลุแสนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชม บัญชีน้ำมันมากกว่าบัญชีแก๊สหุงต้ม
บัญชีน้ำมันติดลบ 56,407 ล้านค่ะส่วนบัญชีก๊าซหุงต้มหรือ LPG เนี่ยติดลบ 47,213 ล้าน
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันวันนี้จะตัดสินใจ option ที่1ขึ้นไปเลยบาทหนึ่ง
ค่ะ
option ที่2ขึ้น50 สตางค์ก่อนแล้วเดี๋ยวระยะหนึ่งขึ้นอีก50และ option ที่3
ก็คือยังไม่ขึ้นเลยค่ะทั้ง1 บาทเนี่ยค่ะยังไม่ขึ้นนะคะคือแม้ว่ามาตรการลดภาษีน้ำมันจะสิ้นสุดลงไปแล้วก็จะยังไม่ขึ้นโดยจะให้กบน.เนี่ยเอาเรื่องนี้ไปหารือกับครม.ว่าจะเอามาตรการอะไรมาช่วยประชาชนดี
อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดู
ค่ะ
สำหรับน้ำมันดีเซล ทองคำ ตลาดโลกเป็นยังไงน้องไบร์ท
เมื่อคืนที่ผ่านมาทองคำ Gold Spot ตอนตี 5ค่ะขึ้นไป
ตี 5
1.32 ดอลลาร์นะคะ
แต่นิดเดียว
อยู่ที่ 2,380.36 ดอลลาร์ต่อออนซ์ส่วนราคาทองคำฟิวเจอร์สัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนมิถุนาตลาดโคเม็กซ์เมื่อตอนตี 5ปรับลดลงนะคะลง 4.40 ดอลลาร์ค่ะอยู่ที่ 2,393.60 ดอลลาร์ต่อออนซ์
แล้ว ทองไทยเมื่อวานนี้เป็นยังไง
ทองไทย เมื่อวานนี้เปิดมาก็ร่วงลงไป350 บาทเลยค่ะ
ตอนเปิดใช่ไหม
ตอนเปิดหลายคนใจหายใจคว่ำ
และปรากฏว่าในเวลาต่อมาปรับอีก3รอบบวกครั้งละ50 50 50
แต่ก็รวมแล้วปรับทั้งหมด4ครั้งเนี่ยลงไป200 บาทต่อบาททองคำนะคะ
นั่นทำให้ราคาขายออกทองคำรูปพรรณ 41,950 บาท และ
ทองคำแท่งขายออก 41,450 บาทค่ะ
เอาเป็นว่าเรารวมราคาเดือนเมษายนเป็นค่าเฉลี่ย
ขึ้นมาแล้ว 2,900 บาท
<coughs> ท่านผู้ชมคิดว่าเมษา จะขึ้นมากกว่ามีนาไหมเพราะตอนนี้เริ่มมีความแปรปรวน เขาเรียกว่าอะไรนะผันผวน
ผันผวนค่ะ
ผันผวนมีนาเท่าไหร่นะ
บวกมา 3,950 บาทค่ะ
เมษาจนถึงวันนี้
บวกมา 2,900
<coughs> ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง